ชุดบ้าไปแล้วสุดคุ้ม ตกชิ้นละไม่ถึง สิบห้า บาท เพียงแค่มีบล็อกชุด satagood ชุดเดียวจบครบทุกงานขัน มีบล็อกให้เลือกใช้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ชิ้น ไขได้ทุกอย่าง ถอดได้ทุกแบบ ขันได้ทุกมุม พร้อมสำหรับทุกงาน ตัววัสดุทำจากเหล็ก ซี อาร์ วี อย่างดี พร้อมกล่องใส่ที่แข็งแรง สะดวกในการพกพา มีชุดเดียว เหมือนได้อุปกรณ์ขันทั้งอู่รถ มีติดรถ ติดบ้านไว้สบายใจกว่า คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ซื้อตอนนี้เราแถมให้ฟรีชุดแหวนข้าง สิบสี่ ตัว yeto และมีดตัดกระจก ตัดง่ายแค่วาง กรีด กด จบในชิ้นเดียว ทั้งหมดนี้คุ้มสุดๆ ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว หากท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox เลยครับ